เหรียญปีกาญจนาภิเษก ผลิตออกมาสองบล็อกนะคะ มีบล็อกไทยกับบล็อกนอก บล็อกไหนที่มีราคานักสะสมต้องการ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับพี่จอยแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้พี่จอยนำเสนอเหรียญสะสมเป็นเหรียญกระสาบที่หมุนเวียนนะคะ เป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษก ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญที่เขาผลิตออกมาสองบล็อกนะคะ ก็คือบล็อกไทยกับบล็อกนอก หรือว่าบล็อกอิตาลีนั่นเองนะคะ เหรียญสองบล็อกนี้นะคะ ปีกาญจนาภิเษก มีการผลิตออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไทยหรือบล็อกนอก อ่า มีการผลิตออกมามากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นบล็อกไทยนะคะ ก็ยังมีการผลิตน้อยกว่า อ่า บล็อกอิตาลีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านเหรียญนะคะ คือน้อยกว่านะคะ ก็ บทสรุปก็คือบล็อกไทย เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยกว่าบล็อกนอกนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็มีความแตกต่าง แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสม ตอนนี้ถ้าเป็นบล็อกไทยขายได้มีราคานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกอิตาลี ถ้าเป็น อ่าเหรียญธรรมดาก็คือมีค่ามีราคาแค่สิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรที่กลับนะคะ ปกติ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าก็พระเศียรก็จะตรงนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ พบเจอพระเศียรกลับเมื่อนั้นคุณขายได้มีราคานะคะ เราดูความแตกต่างยังไงนะคะสำหรับสองเหรียญนี้ บล็อกไหนเป็นบล็อกไทยบล็อกไหนเป็นบล็อกอิตาลีนะคะ จุดสังเกตง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า จุดสังเกตก็จะมีจุดสังเกตอยู่ สองสาม จุดนะคะ จุดแรกก็จะเป็นระยะห่างรัศมีของตราสัญลักษณ์งานฉลองศิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปีกับขอบ เหรียญวงนอกนะคะ ก็จะมี ระยะห่างไม่เท่ากันนะคะ ก็คือบล็อกที่ผลิตโรงกษาปไทยจะมีระยะห่างบล็อกที่ผลิตจากโรงกษาปอิตาลีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็อย่างจุดที่สองนะคะ ระหว่างข้างล่างแถบปลายแฉกสะบัดตราสัญลักษณ์งานฉลองพระบาทสม ศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีขอบเหรียญวงนอกนะคะ ก็จะมีระยะห่างไม่เท่ากัน บล็อกผลิตจากกษาปไทยจะมีระยะห่างมากกว่านะคะ มากกว่าบล็อกที่ผลิตจาก บล็อกนอกนะคะ แบบนี้นะคะ มีระยะห่างแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างแบบนี้นะคะ ที่พี่จอยชี้ให้ดูนะคะ จะแตกต่างกันตรงนี้ที่พี่จอยชี้ตรงนี้คือบล็อกไทยนะคะ อันนี้บล็อกไทยเขาก็จะห่างจากขอบวงในนะคะ ห่างกันเยอะเลยนะ เห็นได้ชัดเลยแบบนี้ แบบนี้ขายได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็คือบล็อกนอกนั่นเอง บล็อกอิตาลีมีการผลิตออกมามากมายมหาศาลนะคะ แต่ว่าบล็อกไทยหายากกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้คือบล็อกอิตาลีนะคะ ถ้าหากว่าเป็นบล็อกอิตาลีถ้ามีความพิเศษก็คือพระเศียรกลับนะคะ ถึงจะขายได้ ถ้ามี เพื่อนๆพบเจอพระเศียรกลับก็ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ แต่ถ้าถ้าเป็นพระเศียรตรงก็ยังไม่มีราคานะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นบล็อกไทยก็จะมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองร้อยสามร้อย บาทเลยทีเดียวบางช่องนะคะ บางที่รับซื้อเขารับซื้อถึง สามร้อย บาทต่อหนึ่งเหรียญสำหรับบล็อกไทยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ยังมีหมุนเวียนอยู่นะคะ ถ้าได้เงินทอนเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษก เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ตรงขอบเหรียญจะห่าง นะคะ จะห่างกว่าบล็อกนอกนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนๆชอบคลิปนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ จุดสังเกตที่พี่จอยชี้ให้ดูนะคะ บล็อก ไทยจะห่างจากขอบเหรียญนะคะ ตาสัญลักษณ์ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นบล็อกไทย ถ้าเป็นบล็อกอิตาลีก็จะชิดขอบเหรียญนะคะจำให้ได้เลยนะคะจำนวนแต่ละเหรียญนะคะ ก็ผลิตออกมา เยอะมากมายมหาศาลแต่ บอกได้เลยว่าบล็อกไทยผลิตน้อยกว่าบล็อกอิตาลีนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ